รับเข้ามาอีกหนึ่งใบครับผม ใบนี้ของ พี่ต่าย พี่ต่ายวิกเตอร์นะครับ เอ่อพี่ต่ายเนี่ยเดินทางมาที่ร้านเราคือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ครับ คือถ้ารู้ก็คงสนุกกว่านี้อะ <laughs> เพราะว่า ด้วยความที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะเนาะก็จะมีความแบบ พูดคุย ที่สนิทกันมากกว่าลูกค้านะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราดูแลลูกค้าไม่ดีนะแต่นั่นหมายความว่าคือบางทีความสนิทเราก็มารยาทอะครับ <laughs> กับเพื่อนเราก็จะมารยาทน้อยหน่อย <laughs> ก็อย่างนี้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  คือพี่ต่ายเข้ามาครับเขาก็มากับคุณแม่ด้วยน่ารักมากเลยนะครับก็เอาของมาให้เราทั้งหมดนี้เพื่อมาทำโปรแกรม Full Detail นะครับเพราะว่าต้องติดตั้งขอบยางด้วยทีนี้ไอ้ตัวนี้ครับหืมหายหาไม่มีหาไม่เจอตั้งแต่วันก่อนนะครับก็ปรากฏว่า กลับไปบ้านครับนอนไม่หลับแหละพี่ต่ายอ่ะหามาเจอ โอเคได้เลยนะครับ นวมจะมีมาให้สองชุดนะครับ อันหนึ่ง อาร์ โฟร์ อันหนึ่ง อาร์ ไฟว์ นะครับทีนี้ ยังยัง ดูข้างใน จ้ะ ฟื้นฟูสภาพของจริงนะครับ ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะ ฝา โคตรแลนะครับฝาใสเนี่ยแลมากนะครับเดี๋ยวดูนะทำจบแล้วจะใสยังไงนะครับ ดูดิมีแบบเหมือนแมลงวันมาไข่ไว้นะครับตรงนี้มีขอบยางหลุดลอกมาทั้งใบปากยังไม่ขออนุญาตเปิดชิวยังไม่เปิดเลยตั้งแต่วันนั้นแกมาก็ยังไม่เปิดเพราะว่าเดี๋ยวเราขอทำทีเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดกระท่อนกระแท่นแล้วเดี๋ยวตายกลางทางนะครับโอเคเอางี้ วันนี้เราจะรื้อล้างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารื้อมาแล้วเจออะไรบ้างครับผม สล็อตของ อืมผมดันโอเค อ่ะนะครับ จาก ขอบยางด้านหลังผมอืมออกก็ได้ออกก็ยังไม่ให้เขาออกครับก็ออก โอเค ไหนของแลนี่นี่ยังไม่เมาส์กาดงานแลกเกอร์เดิมยังไงแต่ผมบอกเลยว่า โอ้โห อืม มามามา เห อือหือจ้ะ ตัวนี้มาจาก คือมันเป็นเชื้อรานะครับตอนนี้เป็นเชื้อราเพราะว่ามัน อาจจะมีโฟมแต่มันก็ไม่ใช่นวมไม่ใช่โฟมนะครับก็เป็นเชื้อรานะครับมันก่อตัวคล้ายๆกับทีที่สองพันสิบแปดครับที่เราทำไปก็คือใบที่ลืมไปในปี๊บนะครับแต่ก็อันนี้จะมีความคล้ายกันดูดิ จ้ะ ทั้งใบนะครับตัวนี้มีมดเจาะที่ ที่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 โฟมนะครับเป็นมดเจาะเข้าไปทำรังนะครับตัวนี้ก็มีขี้เกลือเชื้อราครับมาเต็มนะครับจ้ะขอบยางครับงานใหญ่นะจ๊ะขอบยางงานใหญ่แน่นอนนะครับปากสมบูรณ์ดีนะครับ body หมวกครับ มาดูที่ส่วนสำคัญที่สุดของหมวกกันน็อกครับจะไปต่อได้หรือไม่ก็คือตรงนี้แหละก็คือโฟมครับเป็นส่วน support สำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นครับโฟมครับโฟมจะมี mark โรงงานครับโฟมเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกได้ว่าหมวกแท้หรือไม่แท้แต่หมวกใบนี้มันไม่มีปลอมหรอกนะครับเพราะว่าโมเดลปีนี้นะครับไม่มีปลอมแน่นอนนะครับ metallic glitter ครับมาเต็มนะครับมี glitter ที่ตัวสีครับและมี metallic ลอยอยู่ข้างบนบนชั้นแลกเกอร์และทั่วอย่างนี้ทั้งใบดูตอนจบนะจ๊ะขอบยางครับโชคดีมากๆครับที่เป็นกาวเย็นมาแทบจะทั้งใบเย็นหมดเลยมั้งเนี่ย อืมเหมือนได้เย็นหมดเลยโหดีครับ ดูดีดูดีนะครับป๊อกแป๊กลั่นดีนะจ๊ะข้างนี้ไม่สมบูรณ์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูขอบขอบพวกนี้ ด้านในนี้จ้ะ อยากยกแรมจริงเลยนะครับแล้วแรม เหมือนจะไม่แตกไม่หักไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับ มีไหมมีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างออกมาเดี๋ยวจะได้เห็นอีกทีนึงนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับ ตรงนี้มีมันรอยเป็น deep scratch มาโอเคครับ จ้ะไม่เป็นไรทำได้หมดถามพี่ต่ายก่อนพี่ต่ายอยากเปลี่ยนเปล่าตัวนี้เอาเอาไปบิวทำหนังก็ได้นะเพราะถ้ามันเป็นตรงรุ่นของมันมันอาจจะไม่มีให้เบิกนะครับไม่รู้ที่เลดบารอนมีอยู่หรือเปล่า <laughs> กำลังจะปิดแล้วด้วยนะครับ โอเคจ้ะ ขอบยาง อาร์ โฟร์ แท้จะต้องเป็นขอบยางที่มีความเงาแบบนี้นะครับจ้ะตัวนี้คุยกับพี่ต่ายแล้ว ไม่ควรใส่เพราะใส่แล้วจะไปดันตรงจุดนี้นะครับมันไม่ตรงรุ่นครับมันจะไปดันจุดนี้ให้มันง้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับก็อย่าดีกว่านะครับโอเคจ้ะมางั้นเดี๋ยวไปล้างกันก่อนครับผม โคตรแรง เคเบิลไท พี่ต่ายเขาเอา แจ๋ว โอ้โห ก็ตอนแรกที่ผม เสร็จแล้ว ดีครับแจ๋วครับ มาพิธีนี้อีกแล้วใส่ฝานะครับ เออ มีเรื่องหนึ่งนะครับ ลูกค้าของเราเองแหละ เอ่อเขาไปเขาไป service นะครับ กับร้านหมวกกันน็อกที่หนึ่งนะครับ คือเป็นแบบนี้ คือร้านเนี้ยครับ เขาค่อนข้างที่จะใช้วิธีและขั้นตอน อย่าใช้อย่าเรียกว่าวิธีและขั้นตอนเนี่ยเรียกว่าคำพูดและบริบทนะครับ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะทำคล้ายกันมาก ลูกค้าหลายท่านคือเข้าใจผิดนะครับ และยังยังบอกอีกว่าเรียนไปจากเรา หรือว่าได้ข้อมูลมาจากเราในวิธีการใส่นู่นนี่นั่น ผมบอกเลยครับ คนที่จะรู้ได้คือลูกน้องผม และคนที่เรียนกับผมเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ของผม และถ้าอุปกรณ์ชิ้นชิ้นนั้นเสียนะครับ ถ้าเสียจากเราเรายินดีรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าไม่ได้เสียจากเรา เรารับผิดชอบให้คุณไม่ได้นะ เสียจากเรา หมวกคุณจะอยู่ในคลิปของเราจะอยู่ในร้านเราภาพถ่ายในร้านเราเรา declare กันตรงนั้น ถ้านอกจากนั้นเราขออนุญาตไม่รับผิดชอบให้ใครนะครับนะ เพราะว่าเอ่อเคสเนี้ยเป็นมานานแล้ว แล้วเราก็นิ่งเฉย เพราะเราคิดว่าพฤติกรรมนี้จะหยุด แต่ปรากฏว่าไม่หยุดแล้วก็ยังไปต่อนะครับ ฝาข้างไปแหก อันนี้เราเราไม่รับผิดชอบนะ เราบอกแล้วว่าวิธีการใส่ฝาข้าง เรามีวิธีที่เป็นมาตรฐานของเรานะครับ เพราะเรา test แล้วครับ เราลองแล้วครับ มันไม่พัง ฝาข้างเนี่ยมันจะพังได้เนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุนะ ฝาข้างพังจากอะไร ฝาข้างบินจากอะไร อย่างเงี้ย เจ้าของใบเนี้ยคือต้องเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่าบินมา เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าแตกมา เราก็มีของแท้ของโรงงานนะครับ เนี่ยใส่ซิลิโคนกรีซให้กับทุกจุดด้วยนะครับ มันก็เลย ไม่เป็นการบินแน่นอนนะครับ ศรัทธาในเคมีและผลิตภัณฑ์ที่ เป็นมาตรฐานระดับโลกนะ มาตรฐานมอกอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้มันมีมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราเราศรัทธากับกับสิ่งสิ่งนี้แล้วกันเนาะ เราไม่ซีซัว เราก็พูดกับหลายๆคลิปไปแล้วว่าไม่ซีซัวนะครับ อืม จ้ะ อะไรที่ออกจากเราไปอ่ะ เรายินดีดูแลให้คุณอยู่แล้วนะครับ ใส่ฝาตามเราอ่ะ ใส่ฝาแบบเราอ่ะ ใส่ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มี torque นะครับ ไม่มี torque ในการวัดระยะในการวัดน้ำหนักมือนะครับ ก็เราก็ใช้น้ำหนักมือได้ แต่ที่ผมต้องใช้ torque เพราะผมไม่ต้องการความผิดพลาดระหว่างการใช้งานให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นครับ เราทำไมถึงบ้าเครื่องมือใช้เครื่องมือแพงๆ เพราะเราคำนึงถึงว่าพอเวลาที่คุณไปออกทริปเนี่ย แล้วฝามันเกิดพังกลางทริปเนี่ย อันเนี้ยมันมันไม่ได้ดิ ตรรกะของการ service มันต้องใช้งานได้ดีหลังจากที่ service ไม่ใช่ใช้งานแล้วพัง ถูกไหมครับ เราก็พูดตามตรงแล้วกันเนาะ เราพอดีว่าเราเราอาจจะพูดด้วยการที่มีอารมณ์หน่อยนะ พอเราเห็นในเคสบางเคสที่แบบ ไม่ควรพูด ไม่ควร ไม่ควรออกสื่อไปแบบนั้น ไม่ควร ไม่ควรเอาเราไปพูดหรือไปอ้าง ไม่ใช่ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้วิธีและขั้นตอนพวกนี้มาจากเรา คุณไม่ได้เรียนกับเราโดยตรง เวิร์กช็อปอะครับ เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปสำคัญมากนะครับ อืม อืม มา ดูอีกข้างครับ อันนี้เป็นกลไกเก่า ไม่เสียก็คือไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนก็แค่ฝั่งเดียวพอนะครับ เพราะว่าเสียฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเสียอีกก็ค่อยเปลี่ยนครับ แล้วจะบอกว่าใบนี้เขาใส่ฝาใสมาด้วยนะ ฝาเป็น light smoke ครับ ไม่ใช่ฝาใส เป็นฝา light smoke ฝาเนี่ยจะมีสองเบอร์ครับ มี smoke แล้วก็มีใส แต่ตัวนี้เป็น light smoke เนี่ย ผมบอกเลยนะโคตร rare นะครับ ฝาไม่ใช่ฝาใสเลยนะ เพราะว่าฝาเนี่ยจะมีความเป็น smoke นิดๆ และไม่เหลือง ส่วนใหญ่ฝาใสจะเหลือง สังเกตดีๆอืมอืม โอเค มา เขารู้จักกันแล้ว แต่ว่าอีกข้างหนึ่งเขาไม่รู้จักกันใช่ไหมครับ เขารู้จักกันแค่ข้างเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือสักหน่อย อือฮึ โอเค เขาก็ลื่นดี ลืม ลืม ลืมกดถ่ายไว้ตอนใส่นะครับ ใส่มันก็ มันก็มีล็อกของมันนะครับ เอาเป็นว่าอะไรมันก็คือน้อยแต่มากครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ จ้ะ มาดูฝานะครับ ใช้ทอร์คครบทั้งสี่ตัวนะจ๊ะ มา เห็นไหม ฝาใส มันทำงานยังไง ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย ดูได้เลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็จะเข้าไปแบบนี้ ดูดิ ฝาใส มิติของฝาใสอ่ะ นี่แหละ ผมถึงเก็บไว้ไง ผมมีแล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยนะ คือผมชอบครับ ผมชอบอะไรที่เป็นประมาณเนี้ย ฟอส เคลียร์ สโมก เนี่ย ผมชอบประมาณเนี้ยแหละ จะชอบประมาณนี้ นี่ แล้ว แล้วข้างนี้นี่กลไกใหม่ด้วยนะจ๊ะ อึ๊บ กลไกใหม่ ฝาเก่า อือหือ จ้ะจ้ะ ยังไม่รู้จักกัน อืม โอเค กลไกใหม่ฝาเก่านะจ๊ะ โอเค ออกมาก่อน เหมือนน้องจะ เหมือนน้องจะยังที่ ที่จะไอ้นี่นะ เห็นไหม เราจะกลับข้างดีๆ มันต้องมีข้างของมัน ในการใส่ ว้าว เย่ อืม โอเค เข้าแล้วนะ ดูดีๆนะจ๊ะ มา ทำไมเราถึงคำนึงถึงเรื่องเนินนะครับ เนินตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขอเช็ดกรีดออกอีกหน่อย พอดีให้ลูกน้องใส่ให้ครับ งานใส่ฝานะครับ รายละเอียดของเรื่องฝา position หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ให้ลูกน้องทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าวันหน้าเขาต้องขึ้นมาทำแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ผมเคยให้เขาลองหลายรอบแล้ว แต่ว่าเขายังมีความกล้าๆกลัวๆ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ กลัวพังคือดีแล้ว คุณมาถูกทางแล้วนะครับ โอเค มาดูนี่นะ มาใส่ตัวนี้เข้าไปตรงนี้เราจะชอบเอามือปิดเพื่อประคองอะไร ตรงนี้เป็นเนิน เนินขึ้นเนี่ย คุณเห็นไหม เนินขึ้นเนี่ย เนินขึ้นปุ๊บ อ่ะ มาดูนี่นะ มันจะ ผมจะใช้ทัชชิ่งเป็นหลัก ผมไม่ขอดูแล้วกัน แต่วันนี้ผมจะให้คุณดู เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้นะ ค้างไว้อย่างนี้นะ พอดไว้แบบนี้เลยนะ มาอีกข้างหนึ่ง แล้วตรงเนี้ยครับ มันจะกดลงกับตรงจุดนี้พอดี มาดูนี่ อืม โอเค อ่ะ มา อ่ะ ข้างนี้เข้าแล้ว เข้าเนินไปแล้ว เห็นไหม กำลังจะเข้าแล้ว เห็นไหม กำลังจะเข้าราง ขึ้นเนินเสร็จจะลงรางต่อ ข้างนี้มา ลงเนินลงรางเรียบร้อยครับ ปึ๊บ เหมือนง่ายใช่ไหมจ๊ะ อยากทำขั้นตอนพวกนี้เป็น อยากเก็บรายละเอียดหมวกเป็นนะครับ ติดต่อมา เราเปิดสอนนะครับ เราเปิดสอนมานานแล้วแหละ เราก็สอนนักเรียนเป็นรุ่นสองรุ่นแล้วแหละนะครับ แล้วเราจะบอกว่าในการสอนของเราครับ เราไม่ได้ให้คุณเป็นแค่นักเรียนนะ ไม่ใช่นะ คุณคือเพื่อนเรานะครับ คุณพอรับติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณยกหูโทรมาครับ เราไม่ทำแทนนะ เราบอกก่อนว่าเราจะไม่ทำอะไรแทนให้ แต่เรายินดีให้คำปรึกษา พร้อมชี้นำในบางจุดของรายละเอียดหมวกกันน็อกคุณจัดมาเลยนะ เดี๋ยวเราทำให้เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแนะนำให้ เราต้องพูดคำนี้ โอเค ครับ ดูนะ รายละเอียดดีมาก รายละเอียดตัวนี้ดีมากนะครับ เห็นปะเห็นปะมีความแบบ เห็นว่ามีความใสอ่ะ โอ้โห บอกเลยที่สุด ที่สุดครับพี่ต่าย ที่สุด ที่สุดจริงๆ อืม โอเค จ้ะ ไป เดี๋ยวปิดจ็อบกัน เอาใหม่ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai RR โฟร์ นิกกี้ครับ นิกกี้อะไรไม่รู้เลย แต่ที่รู้ๆนะคือชายมากครับ ดูจากในคลิปวิดีโอตอนที่เราปรับผิวเขาสินะครับ การ test นะครับที่ดีนะครับ มันจำเป็นที่จะต้อง test กับแสง แอล อี ดี และแสงธรรมชาติครับ มันถึงจบ แล้วมันจบจริงนะครับ หมวกกันน็อกของคุณนะครับ จะต้องหล่อตั้งแต่ที่ร้านเราไปจนถึงการใช้งานของคุณ และมีการ maintain หลังการขายให้ เคมีที่ใช้เราบอกว่าเราใช้ยังไงคือเราใช้อย่างนั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ เราจะเป็นคนที่ไม่มีลูกค้าได้เยอะแยะขนาดนี้หรอกนะครับ พามาดู condition หลังทำเสร็จนะครับ Deep Scratch เป็นสิ่งที่เราไม่ยุ่งกับเขานะครับ หน้าที่ของเรานะครับ คือปรับผิวบนชั้น clear coat ครับ และทำให้ clear coat เคลียร์ที่สุด clear coat ต้องเคลียร์ที่สุดที่จะทำได้นะครับ และหมวกจบไปแล้วจะไม่คม จะไม่ไม่บาง หลายปัจจัยนะครับสำหรับการที่เราจะ deep กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องเป็นคนที่ใจรักนะครับ ถึงจะทำได้และนะครับ มั่นใจว่าลูกค้าที่ส่งมาให้เราทำต้องเป็นคนที่มีความคล้ายเรา แต่แค่ไม่มีเวลาทำแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับที่ไว้วางใจ พี่มาถูกทางแล้วนะครับ พี่มาถูกที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทำแค่เฉพาะหมวกที่มีความ limited ครับ แต่ detail ของคุณนะครับ ที่คุณชื่นชอบอ่ะ หรือคุณรักในสิ่งนี้ครับ คุณส่งต่อมาที่นี่แล้วกัน เราดูแลให้ ยินดีดูแลครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับ ปาก อาร์ อาร์ โฟร์ สีนี้โคตรแร อย่าพังเด็ดขาดนะครับพี่ต่ายครับ ฝาเบิกไม่ได้ช่างมัน ใส่ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสวย ดูดิ <laughs> ดูดิ มันเป็นของแต่งของแต่ง เจ ดี เอ็ม มาจ้า อืม จ้ะ สวยครับ ขอบยางดูดิ เอาเงาสะท้อนเฉยนะครับ ก็เราพูริสถึงนะครับ ทุกอย่าง แต่ขอบยางก็จะมีวิธีทำนะครับ เรา เรา เราจะไม่ได้ซีซัวทำกับขอบยาง ไปขัดไปอะไร มัน มันไม่ใช่วิธีแบบพวกนั้นนะครับ เราบอกเลยนะ พังเป็นพังแบบนั้นนะ แต่ว่าเราจะไม่ทำของใครพัง เพราะเรารับผิดชอบความรู้สึกของ เอ่อ กลุ่มคนพวกนี้ไม่ไหวนะครับ หมวกกันน็อกครับ มีตังค์เมื่อไหร่ก็ซื้อได้ แต่ความรู้สึกครับ ที่เราจะต้องรับผิดชอบให้กับคุณ เรารับผิดชอบไม่ไหว เพราะฉะนั้นครับ ความผิดพลาดต้องเป็นศูนย์ ถ้าเป็น ถ้าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ต้องแก้ไขและไปต่อให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำของเรามันจำเป็นที่ต้องมีคลิปวิดีโออยู่ตลอดเวลาครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าคุณจะได้เห็นขั้นตอนในการทำงานของเราและการใช้เครื่องมือของเรา นั่นนะครับ การใช้เครื่องมือมันจะบ่งบอกได้ครับว่า make sense หรือไม่นะครับ โอเค จ้ะ อันนั้นเป็นการลงดีเทลแล้วกันเนาะ อืม ผลงานจากเรานะครับ เห็นป้ายข้างหลังเนาะ นี่คือร้านเรานะครับ เอ่อ คนไหนบอกว่า ได้ข้อมูลอันนี้ แล้วทำตามร้านนี้นะครับ นั่นไม่ใช่จากเรานะ นั่นเขาเรียกว่าแอบอ้างนะครับ ถ้า ถ้าเขาแอบอ้างแล้วก็ไม่ส่งผลดีกับทางร้าน ผมก็จะต้องรักษาภาพลักษณ์ของร้านไว้นะครับ แล้วก็เอาแอบอ้างเยอะๆ เอ่อ ถ้าผมพูดกลับนะครับ อย่าว่าผมนะ เราไม่ว่ากันเนาะ อืม เพราะว่าเราเห็นหลายเคสแล้วนะครับ เอาเราไปแอบอ้างนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหลายๆครั้งแล้วแหละ อืม จ้ะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราดูแลลูกค้าเราดีพอนะครับ อืม จ้ะ โอเค งั้นเจ้า Arai อาร์ อาร์ โฟร์ ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ